สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้พี่อ้อยสั่งส้มโอนะคะ ขาว เขาเรียกขาวใหญ่นะคะ ขาวใหญ่ เป็นของอัมพวาเนาะเขาบอกว่าอัมพวา แต่พี่อ้อยสั่งซื้อทาง Facebook นะคะ2 คู่ 190 บาทนะคะ2 คู่ 190 บาท เพราะที่จริงเขาขายเป็นคู่ละ100เนาะพอสั่ง2คู่ก็คิด190 บาท แล้วก็มีค่าส่งอีก50 บาทนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะแต่เท่าที่ดูจากรีวิวเขาบอกว่าโอเคนะคะ บอกถ้าเปลือกนิ่ม เพราะว่าเขาตัดส่งมาใหม่ๆเนาะเขาบอกว่าให้รอ7-14 วันนะคะ ถ้าเปลือกนิ่มแล้วค่อยปอกนะคะ แล้วก็ถ้าปอกออกมาแล้วตัวเนื้อข้างในแข็งเป็นไตนะคะ คือทานไม่ได้นะคะ เขาก็จะส่งมาเคลมให้นะคะ เรามีหลักฐานเพราะว่าเขาให้ถ่ายวิดีโอไว้เนาะ ก็ คลิปนี้พี่อ้อยก็ ถ่ายไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นการรีวิวนะคะส้มโอขาวใหญ่นะคะ4 ลูกรวมส่ง240 บาท แล้วเดี๋ยวพี่อ้อยปอกแล้วก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เมื่อกี้พี่อ้อยปอกส้มโอเนาะพอดีในบ้าน หลานเล่นเนาะหลานเล่นเขาเล่นเกมอยู่นะคะ พี่อ้อยก็เลยไม่ได้ทำคลิปปอกนะคะ ออกมาปอกข้างนอกไอ้ปอกข้างในแล้วก็มาถ่ายคลิปข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นส้มโอขาวใหญ่นะคะ เป็นส้มโอขาวใหญ่ของอัมพวานะคะ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ พอเขาบอกพี่อ้อยเนาะเขาบอกว่า ของเขามีรับประกันนะคะว่า ถ้าปอกออกมาแล้วแข็งเป็นไตเลยนะคะ ทานไม่ได้นะคะ ให้เรา ถ่ายรูปให้เขาเนาะเขาจะส่งมาเคลมให้นะคะ ตอนนี้ มีเหมือนกันเนาะแต่ว่าจะมีตรงแค่ตรงหัวนิดนึงเองนะคะ นิดเดียวเนาะก็ไม่ซีเรียสนะคะก็ทานได้ เขาบอกว่า7-14 วันนะคะส้มโอก็จะหวานเนาะเพราะว่าเขาเก็บมาใหม่ๆแล้วนะคะ แล้วก็ส่งมาให้เนาะ ลูกละ50 บาทนะคะ ลูกละ50 บาท นะคะ ลูกละ50 บาท พี่อ้อยสั่งมา4 ลูกเนาะแล้วเขาก็ บวกค่าส่งแล้วเขาคิด240 บาทนะคะ คิด240 บาท ก็เอาไว้ เขาบอกให้เอาไว้7-14 วันเนาะพี่อ้อยก็จำไม่ได้หรอกว่าไว้กี่วันแล้วเนาะแต่ตอนแรกที่พี่อ้อยทำไป ปอกออกมาทานเนาะเขาจะออกบางลูกก็จะมีเปรี้ยวบางลูกก็จะมีหวานนะคะแต่ลูกนี้หวานนะหวานเจี๊ยบเลยนะคะหวานมากๆนะคะจะเห็นความฉ่ำของเขาเนาะ ความฉ่ำของเขาตรงนี้จะแกะไม่ง่ายมากๆเลยนะคะเนี่ยพี่อ้อยลอกแล้วจะเหลือแค่เศษนิดๆเองติดแค่นั้นเองนะคะ คือเขาจะร่อนด้วยนะคะเขาบอกว่าเก็บใหม่มาตัดแล้วก็ส่งมาสดๆเลย อร่อยค่ะแล้วที่สำคัญก็คือเขารับประกันมีเคลมนะคะมีเคลมให้ถ้าของไม่ดีเนาะ ก็ถ้าหลายๆคนจะสั่งนะคะก็พิมพ์เข้าไปเนาะว่าส้มโอขาวใหญ่อัมพวานะคะเข้าไปที่ Facebook นะคะพิมพ์มันก็จะขึ้นมานะคะแล้วก็ทักเข้าไปเนาะเขาก็จะทักมาแล้วก็จะส่งราคามาให้ว่ามีแบบ4ลูก6ลูกอะไรประมาณนั้นนะคะราคาก็จะต่างๆกันไปเนาะงวดนี้พี่อ้อยสั่งมาแบบลูกใหญ่นะคะก็จะเป็นลูกละ50 บาทเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะพี่อ้อยช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ทำคลิปหลักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า หลังบ้านจะเหลือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าใบเดียวนะคะเขาเสียงเขาจะดังเนาะพี่อ้อยก็จะไม่ค่อยทำคลิปนะคะเพราะว่ารอย้ายไปบ้านใหม่แล้วค่อยทำทีเดียวนะคะแล้วก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะคะ ก็ยังไงก็รอกันนะคะรอหน่อยเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ